ใครอยากได้ผลลัพธ์อ่ะสวัสดีค่ะใครอยากได้ผลลัพธ์จากการที่ใช้กฎแรงดึงดูดแล้วเห็นผลได้จริงนะคะอยากมีความสุขที่แท้จงมีความสุขที่แท้จริงนะคะจากหัวใจจงแบ่งปันจงเป็นผู้ให้จากหัวใจของเราจริงๆนะคะจักรวาลอยู่เบื้องบนนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจดจำจดบันทึกนะคะเรื่องราวของเราอ่ามีแค่เรากับจักรวาลเท่านั้นที่จะรู้ว่าสิ่งที่เราแบ่งปันออกไปจากหัวใจหรือเปล่าหรือว่าเราเสแสร้งแกล้งทำนะคะเราจักรวาลในตัวเราจะรับรู้ก่อนคนแรกนะคะก่อนที่จะอ่ะพูดอะไรออกไปทำอะไรออกไปหรือคิดอะไรออกไปถ้าอยากให้ชีวิตของเองของตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในชะตาชีวิตที่เป็นด้านดีตลอดกาลนะคะจากเมื่อก่อนเราเป็นคนคิดลบพูดลบอารมณ์ลบเปลี่ยนตัวเองใหม่ลุกขึ้นมานะคะสะสมเสบียงบุญด้านดีใส่คำพูดด้านดีให้กับตัวเองให้พ่อจักรวาลที่อยู่รอบๆตัวเราได้จดบันทึกแต่เรื่องราวข่าวดีที่ตัวเราเป็นคนทำออกไปนะคะจักรวาลจะสื่อกับเราเราจะสื่อกับจักรวาลที่อยู่รอบๆตัวเราหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้และจะเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตของเราได้ก็ต่อเมื่อเราให้ด้วยความจริงใจ เราส่งต่อด้วยความจริงใจเรายิ้มด้วยความจริงใจและเรามีความสุขด้วยความจริงใจเท่านั้นนะคะเพราะจักรวาลถึงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะจดบันทึกเรื่องราวดีๆของเราไว้ในสมุดเล่มที่เป็นเล่มของบันทึกความดีอ่าถึงจะถึงจะได้ชื่อว่าเป็นการจดบันทึกความดีสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลรอบๆตัวเราท่านเห็นเราอยู่ตลอดเวลานะทุกคนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เราเองทุกคนก็เชื่ออยู่แล้วเนาะต่อให้ทุกคนปากแข็งปฏิเสธว่าไม่เชื่อแต่เราที่จริงแล้วเราก็เชื่อต้องยอมรับนะคะและต้องยอมรับโดยเนื้อแท้นะคะว่าพวกเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลอยู่รอบๆตัวเราอยู่แล้วและเรามีความเชื่ออยู่แล้วในแต่ละศาสนาในแต่ละเชื้อชาติศาสนาทุกคนมีความเชื่ออยู่แล้วนะคะมีสิ่งเคารพมีพ่อแม่ที่เคารพมีความเชื่อมีความกตัญญูรู้คุณเห็นไหมเรามีความเชื่อเราเชื่อในความดีเราเชื่อในความสุขเราเชื่ออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น จงสะสมเสบียงบุญของตัวเองในด้านดีแค่นั้นไม่พอนะคะจงทำความดีทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นจากหัวใจเราไม่ว่าจะเป็นการให้เรื่องราวดีๆทำคลิปดีๆความรู้สึกดีๆหรือความหวังดีกับผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเราอ่าพอเราทำเรื่องราวดีๆเหล่านั้นเกิดจากหัวใจของเราจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพ่อจักรวาลเขาจะจดบันทึกเรื่องราวดีๆของเราไว้อ่าในแต่ละหนึ่งวันจงทำความดีให้เกิดขึ้นเยอะกว่าสิ่งที่เป็นพลังงานด้านลบเพราะเมื่อก่อนพวกเราเองคิดลบพูดลบอารมณ์ลบเรื่องราวดีๆเรื่องเรื่องราวลบๆเลยหลั่งไหลเข้ามาหาชีวิตของพวกเราเพราะฉะนั้นวันนี้ลุกขึ้นมาเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดเสร็จแล้วนะเปลี่ยนตัวเองวันละนิดนะคะสามร้อยหกสิบห้าวันหนึ่งปีสักหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันถ้าเราเปลี่ยนองศาของตัวเองว่าไปในด้านดีวันละหนึ่งองศาปีหนึ่งเราเปลี่ยนได้สามร้อยหกสิบห้าองศานั่นแปลว่าปีต่อไปเราอาจจะเราจะต้องมีชะตาชีวิตขาขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเราจะละ เราจงละอายที่จะกลับไปทำเหมือนเดิม จงละอายที่จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม จงละอายที่จะนะคะไปคิดลบพูดลบอารมณ์ลบหรือหงุดหงิดหัวเสียฝึกตัวเองบ่อยๆลุกขึ้นมานั่งสมาธินะคะ สิ่งที่โค้ชTuk ได้เยอะขึ้นทุกวันนี้นะคะ จากการใช้ชีวิตจากคนที่เคยทุกข์มากเครียดมาก เศร้ามากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเราลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองให้ยิ้มยิ้มเยอะๆสิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาหาเรา รอยยิ้มความสุขเป็นการดึงดูดความสุขนี่คือการใช้พลังงานของกฎแรงดึงดูดอีกหนึ่งข้อนะคะ วันนี้ออกมาแบ่งปันพวกเราให้ทุกคนยิ้มเยอะๆและสิ่งดีๆจะเข้ามาหาทุกอย่างที่เข้ามาหาเรา เราต้องจงตีให้มันเป็นไปในด้านบวกอ่าโชคดีแค่ไหนที่วันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่เรายังมีอาชีพสัมมาอาชีพที่เราประกอบธุรกิจกิจการของเราอยู่ไม่ว่าผลผลิตที่ออกมาจะมากหรือน้อยคือตัวเรานั่นแหละเป็นคนสั่งให้ผลผลิตมันออกมาแบบนั้นเราจงปลูกนะคะบำรุงรากเหง้าของความสุขให้เกิดขึ้นก่อน คิดด้านดีก่อนบำรุงรากของความคิดในสมองในความรู้สึกเราใส่ปุ๋ยด้านดีใส่คำพูดด้านดีให้กับตัวเองก่อนแล้วมันจะผลิดอกออกผลในด้านในด้านดีตามมาไม่ว่าจะเป็นการงานดีการเงินดีความรักดีความสุขดีสุขภาพดีและการแบ่งปันคืนสู่สังคมดีวันนี้เราเช็คดูตัวเองนะคะว่าเรากินสารสารพิษเข้าไปในร่างกายเราพูดลบทำลบอารมณ์ลบคิดลบกับตนเองหรือกับผู้อื่นหรือว่าเราพูดคำพูดบวกบวกคำพูดดีๆอารมณ์ดีๆมีความสุข แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้อื่นนั่นคือการใส่ปุ๋ยด้านดีใส่พลังงานด้านดีสักวันหนึ่งผลลัพธ์มันก็จะออกมาดีชีวิตของพวกเราก็จะงอกเงยงอกงามไปในทิศทางที่ดีผลิดอกออกใบออกผลในด้านดีและเราก็จะได้เก็บเกี่ยวนะคะผลดอกใบของอ่ะความสุขที่เราเป็นคนสะสมเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองนะคะทุกคนอ่าวันนี้โค้ชTuk ฝากไว้นะคะคติธรรมดีๆวันนี้นะคะจากการที่ไปนั่งคอร์ส advance กับครูสิตาออกมาแบ่งปันพวกเราทุกคนหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะคะ